สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาเดินทางไปที่สนามบินแฟร้งค์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะคะ โดยเราจะบินกับสายการบินซาอุเดีย จากเมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบีย ไปที่สนามบินแฟร้งค์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเมื่อเราไปถึงสนามบินแฟร้งค์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีแล้ว เราจะไปที่อาคารผู้โดยสารที่เท่าไหร่ แล้วเราจะไปต่อกันยังไง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อเครื่องบินพาเรามาถึงสนามบินแฟร้งค์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี หลังจากที่เครื่องจอดสนิทแล้วผู้โดยสารทั้งหมดก็ลงจากเครื่องบินนะคะ ซึ่งสายการบินซาอุเดียเขาจะจอดที่อาคารผู้โดยสารที่ 2 สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต หลังจากนั้นเราก็เดินเข้ามาภายในอาคารผู้โดยสารเลยนะคะ โดยช่องที่พวกเราเดินเข้ามานี่จะเป็นตัวอักษร D นะคะ หลังจากนั้นก็ให้สังเกตป้ายเลยค่ะ จะมีป้ายเขียนบอกว่า exit หรือทางออกนะคะ แล้วก็ baggage claim คือไปรับกระเป๋านั่นเองนะคะ ก็เดินตามป้ายนั้นไปเรื่อยๆ ขอให้อ่านสองคำนี้ให้ออก เขามีเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แต่ไม่มีภาษาไทยค่ะ หลังจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆ แต่ก่อนที่จะถึงห้องโถงสายพานรับกระเป๋า เราจะต้องผ่านตรวจคนเข้าเมืองก่อนเพื่อที่จะสแตมป์เข้าเมือง หรือได้รับการอนุญาตให้เข้าประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งพอเราเดินเข้าไปเขาจะมีป้ายเขียนบอกว่า คนที่ถือพาสปอร์ตของต่างชาติ ก็ให้ไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่ถือพาสปอร์ตของเยอรมนี หรือคนที่อยู่ในยุโรปในกลุ่มเชงเก้นก็เข้าอีกช่องหนึ่งได้นะคะ อย่างเช่นเราเป็นคนไทยถือพาสปอร์ตไทย เราก็เดินไปในช่องที่เป็นของชาวต่างชาติทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะสแตมป์แล้วก็อนุญาตให้เราเข้าเมืองได้ หลังจากสแตมป์เข้าเมืองแล้ว เราก็เดินออกมาที่ห้องโถงที่มีสายพานรับกระเป๋านี่แหละค่ะ แล้วก็จะมีบอร์ดเหมือนบอร์ดไฟนะคะ เขียนชัดเจนว่าเที่ยวบินที่เท่านี้จากสนามบินนี้มาถึงที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตให้ไปรับกระเป๋าที่สายพานที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นเที่ยวบินของพวกเราเขาแจ้งว่ารับสายพานที่เท่านี้ เราก็เดินตรงไปรอรับกระเป๋าที่สายพานหมายเลขนั้นเลยนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้รับกระเป๋าก็ให้ดูป้ายทางออก หลังจากนั้นก็เดินตามป้ายทางออกออกไปได้เลยนะคะ หลังจากทราบแล้วว่าเราต้องไปรับกระเป๋าที่สายพานที่เท่าไหร่ แล้วก็เดินไปที่สายพานหมายเลขนั้นเลยนะคะ รอจนกระทั่งสายพานหมุน ถ้าสายพานเริ่มหมุนนี่แสดงว่ากระเป๋าเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ยืนรอค่ะ ถ้าสัมภาระเราเยอะหรือกระเป๋าเราเยอะ เราก็เอารถเข็นนะคะ ซึ่งรถเข็นกระเป๋าที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต เราจะต้องจ่ายค่าใช้รถเข็นใน 1 ยูโร และต้องใช้บัตรเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่รับเงินสดเด็ดขาด หลังจากที่ได้กระเป๋าเสร็จสรรพเรียบร้อย ยกกระเป๋าขึ้นรถเข็นแล้ว ก็ให้มองดูว่าป้ายทางออกอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นก็เข็นกระเป๋าออกไปตามป้ายทางออกเลยค่ะ แต่ในระหว่างทางที่เราจะเดินออกมาด้านนอก เราจะต้องผ่านจุดตรวจนะคะ ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่มีเจ้าหน้าที่เขายืนรอสุ่มตรวจสิ่งของของผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงสนามบินแฟร้งค์เฟิร์ตนะคะ บางทีก็ 2-3 นาย 4 นายแล้วแต่เหตุการณ์ต่างๆ แล้วแต่ละวันนะคะ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่มีสิ่งของต้องสำแดง ถ้าใครมีสิ่งของติดตัวมา แล้วแน่ใจว่าไม่ผิดกฎหมายหรืออยากสำแดงให้เจ้าหน้าที่ดู ก็สามารถเปิดกระเป๋าหรือเปิดสัมภาระของพวกเรา แล้วเอาให้เจ้าหน้าที่ตรงนั้นดูได้ หรือถ้าใครไม่อยากสำแดงใดๆทั้งสิ้น ก็เข็นกระเป๋าหรือสัมภาระของพวกเราเดินออกมา แต่ถ้าเรามีสิ่งของต้องห้ามนำเข้าประเทศเยอรมนี เช่น ผักผลไม้สด หรือว่าทองคำ เครื่องเพชรเครื่องทองทั้งหลาย หรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งของต้องห้ามนะคะ ถ้าใครนำติดตัวไป ถ้าเจอเขาสุ่มตรวจอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะมีโทษปรับ หรือว่าริบสิ่งของของพวกเราทั้งหมดแล้วก็เอาไปทิ้งนะคะ เราอาจจะเจอตรงนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่ดวงของใครของเรานะคะ ตรงนี้บางทีก็เรียกว่าจุดเสี่ยงดวงค่ะอ๋อลืมบอกไปนะคะสำหรับเครื่องเพชรเครื่องทองหรือทองคำที่เรานำติดตัวมา ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไม่มีที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่าเราซื้อที่ประเทศเยอรมนีแล้วนำออกไปแล้วนำกลับมาด้วยอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้แจ้งก่อนที่เราจะออกจากประเทศไป ตอนเรากลับมาถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจเจอนะคะ คือเขาจะอนุญาตให้เรานำเข้าได้แค่มูลค่าไม่เกิน500ยูโรหรือประมาณคร่าวๆ 20,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าน้ำหนักเกินนั้นหรือมูลค่าเกินนั้น เราจะต้องเสียภาษีการนำเข้าตามจำนวนที่ทางการของประเทศเยอรมนีกำหนดไว้นะคะ
พอเรามาถึงสนามบินแฟร้งค์เฟิร์ตนะคะ ถ้ามีคนมารับแล้วก็นัดแนะกันเลยค่ะ ว่าให้ มารับตรงจุดไหนนะคะ ถ้าเรายืนรออยู่ด้านนอก คือคนที่มารับเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปจอดรถใน อาคารจอดรถนะคะ ถ้าเขาเพิ่งขับมาถึงก็ให้เขามารับได้เลย ก็นัดแนะกันว่าอยู่อาคารผู้โดยสารที่เท่าไหร่ทางเข้าทางออก ตัวอักษรอะไรแล้วก็ตรงประตูนี่ค่ะ ช่องที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ